กระแสการประกอบคอมครับพี่ มีสเปคไหนที่แบบโอ้โห คนมาประกอบกันแบบเยอะมากเลย
ส่วนมากก็จะมีเป็น ซี พี ยู ตัวนี้ครับ
ผมขอดูแบบที่สเปคที่แบบซื้อแล้วจบเลยได้ไหม อยากจ่ายเงินแล้วยกเครื่องกลับบ้านได้เลย ผมก็มีแนะนำเช่นเดียวกัน ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยเป็นทรงตู้ปลาใหญ่ ๆ แบบนี้ ผมมีงบแค่อีกครึ่งเดียวเอง ขอสัก สองหมื่น ได้ไหม มีแล้วเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้
นี่เป็นการสมนาคุณจากทางร้าน
พาส่องราคาคอมประกอบที่ JIB ครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับ ห้าสิบ ซีรีส์เปิดตัวออกไปแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าคอมประกอบเนี่ยจะราคาขึ้นหรือราคาลงขนาดไหนนะครับ ใครกำลังจะประกอบคอมต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ เพราะวันนี้ผมมีทั้งราคาคอมประกอบและราคาคอมเซ็ตมารุครับที่ JIB เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ตามผมเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวแต่ละสเปคเนี่ยราคาจะแตกต่างกันขนาดไหนตามเข้ามาเลยครับ เข้าสู่เดือนที่ สอง ของปีนะครับ โอ้โห หลังจากที่ ห้าสิบ ซีรีส์เพิ่งเปิดตัวออกไปนะครับ หลายๆ คนที่กำลังจะประกอบคอมเนี่ยมีหยุดชะงักกันบ้างแหละ เพราะว่า ห้าสิบ ซีรีส์ที่เปิดตัวมาใหม่เนี่ยมีทั้ง frame gen ตัวใหม่นะครับ แล้วก็การระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้น แถมการกินไฟนะครับก็น้อยลงเข้าไปอีก โอ้โห บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าพี่ครับ ผมขอเก็บตังค์เพิ่มอีกหน่อยเอา ห้าสิบ ซีรีส์ บางคนก็รอใช่ไหมครับ รอ สี่สิบ ซีรีส์เนี่ยจะราคาลง วันนี้ผมอยู่ที่หน้าสาขา JIB เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกราคาหลายๆตัวเลยนะครับ รวมไปถึงนักกระแสตอนนี้เนี่ยใครประกอบคอมดีไซน์แบบไหน ส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยต้องเป็นคอมตู้ปลาไซส์เล็กๆเนี่ยหรือสีขาวได้ยิ่งดีเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีการใช้จ่ายกันเยอะแยะมากเลย JIB ก็เข้าร่วมนะครับโครงการ Easy e-Receipt เช่นเดียวกันลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคอมประกอบหรือเป็นคอมเซ็ตมารุนะครับ ไม่ว่าจะโน้ตบุ๊กอุปกรณ์ gaming gear รวมไปถึง accessory ต่างๆเนี่ย JIB ก็เข้าร่วมเช่นเดียวกัน ก็อย่าลืมนะครับ มาช็อปที่ JIB ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ แต่วันนี้ครับราคาคอมประกอบในเดือนกุมภาพันธ์จะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกด้านหลังเลยครับ รวมไปถึงคอมเซ็ตมารุที่วันนี้มีให้เลือกมากมายหลายเซตตามมาดูเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสการประกอบคอมเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับรวมไปถึงหน้าสาขา
ใช่ครับ
JIB ก็ประกอบหลายเครื่องเลย กระแสการประกอบคอมครับพี่ มีสเปคไหนที่แบบโอ้โห คนมาประกอบกันแบบเยอะมากเลย
ส่วนมากก็จะมีเป็น ซี พี ยู ตัวนี้ครับ ไอ ห้า Gen สิบสอง
เอ้ย ไอห้า
ควบ
เจ็ดสิบสอง
ควบคู่กับการ์ดจอตัวนี้ครับ
สี่ศูนย์หกศูนย์
ใช่ครับส่วนมากจะควบคู่สองตัวนี้
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ครับ ก็ได้แล้ว
อ่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้รวมอย่างอื่น
สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นี่รวมอย่างอื่นทุกอย่างหมดแล้ว
อ่ารวมทุกอย่างหมดแล้ว ใครที่กำลังจะประกอบคอมนะครับ มีงบประมาณเท่านี้นี่คุณได้ สอง ตัวนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็มาสอบถามพี่เขาได้เลยว่าพี่ครับ ถ้าผมอยากได้เคสตัวนู้นตัวนี้ยังไงได้หมดเลย
ครับได้ครับ
นะครับ แล้วก็ค่ายฟ้าไปแล้วพี่ แล้วถ้าเป็นค่ายแดงนะครับ
ถ้าค่ายแดงเขาจะใช้ควบคู่กับ
อืม
ซี พี ยู ตัวนี้ครับแล้วก็เป็นการ์ดจอตัวนี้
ครับผม
เอช ดี ดี
อ๋อ ถือว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยคนตามหากันเยอะมากเลยนะพี่
ค่อนข้างที่จะคุ้มครับ เพราะปัจจุบันเล่นเกมได้ทุกเกมอยู่แล้ว
นี่ อ่าถ้า สี่ศูนย์หกศูนย์ ตอนนี้ราคาของเราอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น
ถ้าเป็น ที ไอ ก็จะบวกเพิ่มมาอีกนิดนึง
ใช่ครับ ประมาณหนึ่งหมื่นสามพัน
นะ อ่าต่างกันนิดหน่อยเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วถ้าเป็น ซี พี ยู ล่ะครับพี่อย่างค่ายแดงตัวนี้ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า
ตัวนี้อยู่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ ครับ
สี่พันสามร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับ
แต่ที่พี่บอกว่าค่ายฟ้าเนี่ยอย่าง Intel เนี่ยช่วงนี้ราคาลง
ครับ ใช่
อย่าง ไอ ห้า Gen สิบสอง หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ตัวนี้
อยู่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ครับ
สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นใครที่กำลังจะประกอบคอมในช่วงนี้เนี่ยก็คือคุ้มเลยใช่ไหมพี่โอ้สมมุติลูกค้าช่วงนี้
ใช่ครับ
ห้าสิบ ซีรีส์ครับพี่อยากจะประกอบคอมหรือหน้าสาขาไม่มีโชว์แบบนี้เราต้องทำยังไงครับพี่
เดินเข้ามาติดต่อหน้าสาขาได้เลยครับ เดี๋ยวสาขาจะเช็คพวกราคาให้
อ่า
เช็ครุ่นให้ว่าลูกค้าอยากได้รุ่นไหน
อ่าฮะ
สามารถออเดอร์ของไว้ได้ครับ ประมาณหนึ่งวันถึงสองวันก็ได้แล้ว
นี่ หนึ่งวันถึงสองวันเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมเห็นมีลูกค้ามาประกอบคอมเป็นเซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่นอกเหนือจากนี้นะครับคุณลูกค้าลองดูนี่ที่หน้าสาขา JIB ข้อดีเลยคือเราได้เห็นของจริงเวลาที่มาประกอบคอมบางคนไม่รู้เรื่องคอมเลยก็สอบถามกับพี่ได้เลย
มาสอบถามได้เลยครับ ตั้งงบประมาณอย่างเดียวมาก็ได้
นี่
เดี๋ยวพนักงานที่ร้านจะแนะนำให้
นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยหน้าร้านก็ยังผ่อนได้ด้วยใช่ไหมพี่
ผ่อนได้ครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิตธรรมดาทั่วไปจะเริ่มต้นตั้งแต่
นี่ ครับ
หก เดือน สิบ เดือนครับ แต่ถ้าลูกค้ามีบัตรอย่างบัตรกดเงินสดกสิกรเอ็กเพรส
อ่าฮะ ครับ
เอส ซี บี Speedy ยู โอ บี Cash Plus สามารถผ่อนได้สูงสุด
อือฮึ นะฮะ
สามสิบหก เดือนเลย
โอ้ยสามสิบหกเดือนเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกบัตรเลย
ใช่ครับ
นะครับก็มาเลือกสเปคกันได้แต่นอกเหนือจาก ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอเนี่ยด้านหลังของผมเนี่ยยังมีอุปกรณ์อื่นๆให้เราแบบ add on เพิ่มไปได้อีกใครบอกว่าพี่ครับ สองหมื่นห้าพัน ผมอยากได้ชุดน้ำปิดอยากได้ซิงค์ลมด้วยหรืออยากได้แรมกี่จิกเนี่ย JIB ก็มีให้เลือกเยอะเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาลูกค้าไปดูด้านหลังก่อนนะครับพี่ครับนี่ไปเราไปดูกันเลยครับ
ได้ครับ
และนี่ครับคือเมนบอร์ดนะครับนอกจากการ์ดจอแล้ว ซี พี ยู ที่เราเลือกไปแล้วเนี่ยมีเมนบอร์ดให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะไม่ว่าจะซิงค์ลมหรือชุดน้ำปิดเนี่ยโอ้โหราคาดีมากๆเลยครับอย่างชุดน้ำปิดตัวนี้นะครับผมจากทาง Thermaltake เป็นแบบสามตอนซิงค์ลมเมื่อกี้เห็นราคาตกใจเหมือนกันนี่ครับสองร้อยเก้าสิบ บาทเป็นซิงค์ลมตัวเล็กนะครับจากทาง ไอ ดี Cooling หรือจะเป็นพวกแรมนะครับ เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี Blue ดับเบิลยู ดี Black นะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายสามารถมาเลือกแล้วก็ประกอบกันได้นะครับที่ JIB เนี่ยเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยครับแต่เมื่อเลือกอุปกรณ์ข้างในเรียบร้อยแล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือเคสนั่นเองครับถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของคอมของเราเลย JIB มีให้เลือกเยอะมากๆครับกับเคสไม่ว่าจะสีขาวจะเป็นทรงหมกหรือทรงตู้ปลานะครับมีให้เลือกเยอะตามไปดูเลยครับ และนี่เลยครับคือเคสที่หน้าสาขา JIB มีให้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่า ถ้ามาที่หน้าสาขาเนี่ยคุณลูกค้าจะได้เห็นสเปค ได้จับของเองได้ดูของจริง ๆ เลยว่าเป็นยังไงชอบดีไซน์แบบไหนนะครับนี่อย่างเครื่องขาวตัวนี้ สาม พัดลม หรือจะเป็นเคสทรงตู้ปลาเล็ก ๆ แบบนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกเลยนะครับนี่สีดำแบบนี้พันต้นๆนะครับหรือจะเป็นทรงหมกแบบนี้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบ แต่บางคนบอกพี่ครับ ผมไม่รู้จะประกอบคอมยังไง เวลาประกอบออกมาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ผมขอดูแบบที่สเปคที่แบบซื้อแล้วจบเลยได้ไหม อยากจ่ายเงินแล้วยกเครื่องกลับบ้านได้เลย ผมก็มีแนะนำเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าที่หน้าสาขาเนี่ยคอมเซ็ตมารุที่เรา test มาให้แล้วนะครับผมทดลองมาแล้วทุกตัวเนี่ยจ่ายเงินแล้วยกกลับบ้านได้เลย จะสวยแค่ไหนตามมาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่เครื่องแรกครับกับคอมเซ็ตมารุที่หน้าสาขานะครับ เครื่องนี้เป็น ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับคอมเซ็ตมารุเครื่องนี้ราคาอยู่เพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นครับ โอ้โห ลดมาจาก สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ถือว่าลดเยอะมาก ๆ นะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยเป็นทรงตู้ปลาใหญ่ ๆ แบบนี้ สเปคตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับ เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี และตามด้วยเมนบอร์ดครับ บี หกห้าศูนย์ เอ็ม จากทาง Gigabyte ครับ การ์ดจอตัวนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ จากทาง Galax ครับ แรม สามสิบสอง จิก สามสิบสอง จิกนี่ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยใส่แรมได้ สี่ สล็อต ตอนนี้ใส่มาแล้ว สอง สามารถอัปเกรดเพิ่มในอนาคตได้ เอส เอส ดี ครับ ดับเบิลยู ดี Blue ห้าร้อย จิกมาพร้อม Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์จากทาง Deepcool ครับ แล้วก็นี่เลยครับ เคส Montech ตัวนี้สวยงามมาก ๆ ชุดน้ำปิดเป็น ASUS TUF Gaming สอง ตอน เครื่องนี้ในราคา สี่หมื่น บวก ๆ นิดนึง บางคนบอกว่าพี่ครับ ผมมีงบแค่อีกครึ่งเดียวเอง ขอสัก สองหมื่น ได้ไหม มีแล้วเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้
นี่เป็นการสมนาคุณจากทางร้าน
นี่เลยครับ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาท อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เครื่องนี้ทุกคนดูนี่ ลดมาจาก สองหมื่นสามพันสามร้อย ครับ เหลือเพียง สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง กับคอมเครื่องขาวตัวนี้รหัส ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ นั่นเองครับ เครื่องนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ซื้อไปเนี่ย สวยงามครับ แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมาก ๆ เพราะว่าสเปคเนี่ยถือว่าเป็นตัวยอดฮิตเลยอย่าง Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ และจับคู่กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ บอร์ดตัวนี้ ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ตัวนี้ครับ มาดูดีไซน์ตัวเครื่องครับ เป็นดีไซน์ตัวเครื่องที่ต้องบอกเลยว่าเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถยก service ได้ง่ายนะครับ ไปตั้งตรงไหนของโต๊ะคอมก็ดูไม่รกตาจนเกินไป นี่ครับพัดลมในเครื่องนี้เนี่ยมีมาให้ถึง ห้า ตัวด้วยกันครับ หมดห่วงในเรื่องของการระบายความร้อนอย่างแน่นอนนะครับ ดูดออก สาม ตัวนะครับ มีด้านหลัง หนึ่ง ตัว ด้านบน สอง ตัว แล้วก็ดูดเข้า สอง ตัวจากทางด้านล่างแบบนี้ ถ้าสำหรับผมนะ ผมแนะนำนะให้ซื้อซิงค์ลมสัก หนึ่ง ตัว หรือซื้อชุดน้ำปิด สอง ตอนนะครับ มาใส่ผมบอกเลยว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่สวยมากๆ ถ้าใส่ซิงค์ลมนะ ราคาบวกไปประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง ถัดมาครับในราคาหมื่นต้นๆพี่ครับผมขอแบบมีคอมไว้ที่บ้านหน่อยได้ไหมแต่บางคนบอกพี่ครับผมอาจจะไม่ได้เอาไปใช้เล่นเกมนะครับเอาไปแค่ทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงเปิด YouTube ดู JIB Review นะครับนี่เลยต้องเครื่องนี้เลยนะครับคอมเซ็ตมารุศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองนะครับอย่างเครื่องนี้นี่เป็นเครื่องที่ น่าอัปเกรดในอนาคตเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีการ์ดจอมาให้ครับเป็นการ์ดจอ onboard นั่นเองเป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นเมนบอร์ด ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค เช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณลูกค้านะครับอยากจะใส่การ์ดจอเพิ่มสักใบหนึ่งนะครับในอนาคตก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันผมแนะนำนะเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไปเลยก็ได้เก็บเงินเพิ่มอีกสักนิดนึงแต่ถ้าวันนี้อยากได้คอมราคาถูกผมแนะนำตัวนี้เลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ลดจาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับแต่แรมตัวนี้ก็ให้มา สิบหกจิกนะ Power Supply เนี่ยให้มา หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับอยู่ในเคสก็เรียกได้ว่าเป็นเคสที่ไม่ได้ดูขี้เหร่เลยเพราะว่าเป็นเคสจากทาง Aero Cool ครับสีดำนะปิดฝาแบบนี้ใครที่ชอบคอมในราคาถูกๆหรือบอกแม่ครับว่าของงบเท่านี้ก่อนได้ไหมที่เหลือเดี๋ยวผมไปอัปเกรดเองนี่จัดเครื่องนี้เลยครับ หรือถัดมาก็ได้เป็นงบกลางๆเครื่องสีขาวนะครับก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันต้องบอกเลยว่าที่หน้าสาขา JIB เนี่ยคอมที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยคุณลูกค้าสามารถจ่ายเงินแล้วยกเครื่องกลับบ้านได้เลยนะครับทีมงานหน้าสาขาเนี่ยสามารถเปิดเช็คให้ได้ว่าพี่ครับคอมที่ซื้อมาแล้วเนี่ยเปิดติดจริงไหมและแต่ละตัวเนี่ยมีของแถมด้วยนะอย่างเครื่องนี้ครับศูนย์สองศูนย์สามสี่เครื่องสีขาวการ์ดจอสีขาวซิงค์ลมสีขาวโอ้โหในราคา สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ตัวนี้เนี่ยจะลดมาจาก สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับโอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะนี่อยู่ในเคส Thermaltake ตัวนี้การ์ดจอนะครับผมเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ซี พี ยู นะครับเป็น Ryzen ห้า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับเมนบอร์ดเป็น Gigabyte บี หกห้าศูนย์ เอ็ม นะครับแล้วก็โอ้โหแรมเนี่ยให้มาทั้งหมด สามสิบสอง จิกนะครับจากทาง Corsair Vengeance อาร์ จี บี แล้วก็ เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี Blue ห้าร้อย จิกครับ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์แต่ตัวนี้นะครับหมดห่วงในเรื่องของ ซี พี ยู ร้อนไปเลยเพราะว่าเรามีนี่เลยซิงค์ลมจากทาง ไอ ดี Cooling เป็นซิงค์ลมสีขาวที่บอกเลยว่าสวยงามมากๆแถมตัวนี้เนี่ยขอยกก่อนแล้วกัน เบามากเวลาจะยก service ที่หน้าสาขาก็ถือว่าทำได้ง่ายมากๆเลยครับและช่วงนี้นะครับใครที่โอ้โหพี่ครับห้าสิบซีรีส์มาแล้วอยากไปที่หน้าสาขา JIB เนี่ยจะรู้ได้ไงว่าสาขาไหนมีหรือของหมดหรือยังนะครับอย่างที่พนักงานบอกไปว่ามาที่หน้าสาขาก่อนได้ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะครับผมรอเครื่องรอเช็คสเปครอได้เลยเพราะว่า JIB ของเราเนี่ยส่งไวอยู่แล้วอย่างเครื่องนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องของคุณลูกค้านะครับมาประกอบนี่เลยเป็นการ์ดจอจากทาง เอ็ม เอส ไอ Suprim Liquid นะตัวนี้เป็นการ์ดจอที่มีชุดน้ำแยกออกมาเลยใครนะครับที่อยากเอาไปเป็นเครื่องแม่อย่างเช่น render งานหนักๆนะครับ render งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาจัดเลยครับที่ JIB
สุดยอดเลยพี่
ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ใส่ ห้าศูนย์แปดศูนย์ แล้วตัวอื่นจะด้อยไม่ได้ ตัวนี้เป็น Ryzen เจ็ด นะครับ เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี จับคู่กับเมนบอร์ด เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ พร้อมแรมเนี่ยตัวนี้ สี่สิบแปด จิกเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยชุดน้ำเนี่ยก็มีมาให้เช่นเดียวกันจากทาง Aorus นะครับ แล้วก็เคสเนี่ยเป็นเคสจาก ไฮ วาย เจ็ดสิบ นะครับ และที่สำคัญตัว เอส เอส ดี ของเขาเนี่ยใส่มา สอง เทราไบต์ด้วยกันนะครับ เป็น หนึ่ง เท สอง ตัวจากทาง Samsung เรียกได้ว่าเครื่องนี้เนี่ยสุดทุกทางนะครับ แสนบวกบวกถ้ารวมจอมอนิเตอร์ที่ลูกค้าสั่งไปด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคอมประกอบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งคอมเซ็ตมารุแล้วก็คอมประกอบ ดี ไอ วาย นะครับ หลายๆ ราคาเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับ บางตัวเนี่ยโอ้โหลดราคาหลังจากที่ ห้าสิบ ซีรีส์เนี่ยเปิดตัวออกมานะครับ ใครกำลังจะประกอบคอมนะ ต้องรีบมาเลยครับที่หน้าสาขาของ JIB หรือใครนะครับที่ไม่สะดวกมาหน้าสาขาพี่ครับ มีคอมให้เลือกเยอะๆไหม มีครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่งบประมาณ เจ็ดพัน จนถึงงบหลักแสนเลยนะครับช่วงนี้ และที่สำคัญนะครับที่หน้าสาขาเนี่ยก็สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง สามสิบหก เดือน ที่ในเว็บเนี่ยก็สามารถผ่อนได้เช่นเดียวกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเลยครับ เรียกได้ว่าคอมประกอบที่ JIB ไม่ว่าจะหน้าสาขาหรือ JIB ออนไลน์นะครับซื้อที่ไหนก็คุ้มค่าเช่นเดียวกันครับ และแน่นอนครับเมื่อคุณซื้อของกับ JIB แล้วเวลาจะยก service เนี่ยไม่จำเป็นนะครับต้องเอาไปที่ออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องเอาไปที่หน้าสาขาที่ซื้อมา เพราะคุณลูกค้านะครับอยู่ใกล้สาขาไหนเนี่ยก็สามารถ service ที่ JIB ได้ทุกสาขาเลยครับ และอย่าลืมนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเรามีโครงการ Easy e-Receipt ครับลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ถึง สามหมื่น บาทนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคอมประกอบนะจะเป็นโน้ตบุ๊กหรืออะไรต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยในสาขาของ JIB อย่าลืมมาช็อปกันนะครับแล้วก็ฝาก JIB ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับถ้าจะซื้อสินค้า ไอ ที ต้อง JIB เท่านั้นนะครับเพราะ JIB ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที บอกเลยว่าเจ๋ง